เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ บินขึ้น
ไหม แค่นี้ยังเรามาดูการเปิดรีโมทก่อน เวลาเราเปิดรีโมทนะ ให้กดสั้นกดยาว ปุ่ม power ตรงนี้มีหน้าที่ในการทำงาน 2 อย่าง อย่างแรกก็คือเช็คแบต กดปุ๊บไฟจะติดนะก็คือตรงนี้มีแบตเต็ม 100% แต่ถ้าเราจะเปิดให้เรากดสั้นกดยาว พอมันสั่นเราก็ปล่อยนะครับ โปรแกรมก็จะโหลดขึ้นมา แต่หน้าแรกเนี่ยพอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยจากการที่เราไม่ได้ปล่อยเน็ตให้เขา แล้วก็ไม่ได้ใส่ air card สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันบอกว่าตัดการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอยู่ ทีนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าไม่มีเน็ตไม่ปล่อยเน็ตก็ทำงานได้นะครับ เราจะวาดแผนสนามก่อนในขั้นตอนแรกนะครับ วาดแผนสนามด้วยรีโมท จะเห็นว่าพอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้คือสัญญาณ GPS ครับ รอสักครู่สัญญาณ GPS มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาในการจับสัญญาณ GPS ประมาณ 1-2 นาที ใช่นะ70 เซนประมาณนั้น ถามว่าถ้าความคลาดเคลื่อนในการทำงานมันอยู่ 70 เซนเนี่ยมีปัญหาในการพ่นไหม
มันก็ไม่มีแล้ว
เพราะว่าละอองนะละอองของตัว T20 มันกว้าง 7 เมตร ออกข้างละประมาณ 3 เมตรนะครับ ถ้ามันเพี้ยนไป 60 เซน 70 เซนไม่มีปัญหา มันคำว่าเพี้ยนหมายถึงอย่างนี้ สมมุติว่าเราจิ้มตรงคันนาเป๊ะเลยเนี่ย แล้วให้ตัวลำมันบินไปลอยอยู่ตรงนั้นมันอาจจะตกคันนาไปด้านซ้าย 30 เซน ตกคันนาไปด้านขวา 30 เซน อาจจะขยับไปขยับมา แต่มันไม่ใช่ปัญหาไง เพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยมันแค่นั้นพอนะครับ ตอนนี้มันรับ GPS ได้แล้ว 12 ดวง ความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ 0.6 เมตร เหลือๆเลยนะครับ เหลือๆเลย เวลาเราใช้งานรีโมทเนี่ยให้เราดึงเสาอากาศออกมาในท่านี้นะครับ และให้สังเกตจำง่ายๆว่าสัญญาณมันจะออกไปในทิศทางเดียวกับโลโก้ DJI ตรงนี้ก็คือออกไปทางนี้ชี้ออกไปตรงๆ เพราะฉะนั้นที่เขาออกแบบสายคล้องมาลักษณะการถือรีโมทก็คือแบบนี้ ตัวลำมันก็จะอยู่ด้านหน้า เวลาเขาทำงานอยู่นี้เราก็หันรีโมทไปไอ้ใกล้ๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสัญญาณหรอกใกล้ๆนี่หมายถึงว่าจนถึงต้นตาลอะไรพวกเนี้ยสัญญาณไม่มีปัญหาเราจะหันไปทางไหนมันก็ครอบคลุม แต่ถ้ามันเลยไปไกลๆอย่างสุดเขตถึงตรงต้นไม้เยอะๆตรงนั้นนะสัญญาณอาจจะ drop ลงนะครับ วิธีการแก้ไขอย่างแรกก็คือให้หันตรงเนี้ยชี้ไปที่ตัวลำ ถ้าเราต้องการที่จะเห็นการทำงานเขาชัดเจนนะ เพราะว่าตัวนี้เขามีกล้องใช่ไหมกล้องมันก็จะส่งภาพมาที่นี่เราก็จะเห็นเลยว่าวิ่งเข้าหาต้นไม้นะกำลังพอดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย วิธีการแก้อย่างหนึ่งก็คือ อย่างพี่ไม้เป็นรถกระบะเงี้ย ก็สามารถที่จะขึ้นท้ายรถกระบะให้สูงขึ้นอีกสักเมตร2เมตรได้ สัญญาณก็จะไปได้ไกลขึ้นอีกเยอะนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเราบินไปไกลๆแล้วสัญญาณมันหลุดนะครับมันจะมีอยู่2สถานการณ์คือสถานการณ์ที่มันไม่ได้อยู่ในการทำงานอัตโนมัติถ้ามันไม่ได้อยู่ในการทำงานอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะรักษาตำแหน่งรักษาความสูงอยู่กับที่นะครับเราก็แค่ทำให้สัญญาณมันไปได้ไกลมากขึ้นแล้วก็สามารถควบคุมมันได้ต่อหรืออย่างที่2คือถ้ามันอยู่ในโปรแกรมอัตโนมัติเราวาดแปลงแล้วมันบินไปพอมันเลยต้นตาลไปปุ๊บสัญญาณมันอ่อนมันหลุดมันกระตุกมันจะไม่เป็นอะไรนะครับมันจะทำงานตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้พอมันบินกลับเข้ามามันก็จะเชื่อมสัญญาณใหม่นะครับก็ไม่ต้องกลัวแต่ถ้ามันอยู่ในโปรแกรมอัตโนมัติแล้วมันเกิดโปรแกรมเนี่ย ไปจบตรงปลายแล้วมันหยุดนะมันจะไม่ทำอะไรครับมันจะรอให้เราเนี่ยเอารีโมทยกไปเชื่อมพอสัญญาณมาปุ๊บเราก็โยกมันกลับได้ทำมันหรือว่ายกความสูงให้มันสูงขึ้นรับสัญญาณได้ดีขึ้นได้ นะครับประมาณนั้น กางแขนและล็อกแขนทันทีโดยที่ทำทีละแขน ดึงขึ้นมาล็อก แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอีกแขนหนึ่ง กางล็อกกางล็อกอะไรเงี้ยนะทำให้มันเป็นอัตโนมัติแล้วก่อนที่เราจะสั่งโปรแกรมที่เขาบินออกไปให้เรามองอีกทีนึงว่าที่ล็อกล็อกถึงขีดของเขาหรือยังมีความหลวมหรือมีอะไรหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคง่ายๆครับแขนหน้าแขนหลังพี่ไม้ก็ยกตรงมอเตอร์ขึ้นมาครับโอเคดันตัวล็อกขึ้นไปครับ แล้วก็หมุนมือครับพี่นะเพราะว่า ตรงช่วงนี้มันมีลูกยางกันคายอยู่ครับมันมีลูกยางหนีบท่ออยู่มันจะไม่คายนะครับอ่ะต่อไป ด้านหน้าครับพี่ ถอดที่ล็อกใบให้ก่อน ก็ให้ดูว่าตรงนี้ขึ้นเขียวนะครับตรงนี้ขึ้นสถานะเขียวก็คือจำนวน GPS ระบุพิกัดเนี่ยพร้อมที่จะสามารถที่จะวาดแปลงได้อย่างถูกต้องนะครับเราก็จะมาเริ่มกันให้พี่สังเกตแปลงก่อนว่าแปลงเราถึงไหนอะไรยังไงนะครับถ้าเป็นแปลงตัวเองมันจะคุ้นเคยอยู่แล้วแต่ถ้าไปทำงานนอกเราต้องวาดแผนใหม่เราต้องดูว่ามันไปถึงไหนบางทีเดินเพลินไงล้นไปนู่นอะไรเงี้ย ปกติเราก็จะพาเดินทุกคนนะครับเพื่อที่จะให้ได้ความเข้าใจเรื่องของว่าทำไมสังเกตอะไรบ้างอะไรบ้างแล้วก็บินตัวลำไปวาดแผนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างพี่ก็ยืนตรงจุดแรกนะครับถ้าเป็นคันนาแบบนี้พี่ยืนกลางคันนาได้เลยนะครับแล้วก็ด้านนี้พี่ก็มองว่าข้าวเนี่ยมันจะมาถึงตรงไหนเราก็ยืนตรงแนวนั้นวิธีการปักพิกัดเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2อย่างคือ1กดปุ่มที่หน้าจอนะครับเพิ่มหมุดนะเพิ่มจุด waypoint หรือตรงนี้มันจะมี C1 C2 ตัว C2 เนี่ย C1 C2 ก็คือตรงนี้ครับมันจะเป็นปุ่มลัดปุ่ม1ปุ่ม2นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ยืนตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยข้าวแนวของข้าวเนี่ยมันมาสุดตรงนี้ใช่ไหมพี่ก็กด C2 ด้านหลังได้เลยครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เขาจะบอกว่าเพิ่ม waypoint สำเร็จแล้วคือ waypoint แรกเนี่ยมันได้เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับจุดต่อไปก็ให้พี่มองไปถ้ามันเป็นเส้นตรงไปจนถึงแยกเนี่ยเราเดินตรงอย่างเดียวได้เลยนะครับ จุดสอบเทียบพิกัด ที่พี่เคยตั้งไว้เมื่อกี้คือตรงไหน
ตรงนี้
โอเควางเลยครับ เห็นนะหลังจากนี้เราก็จะไปเอา แบตเตอรี่ แล้วก็เอาน้ำมาเติมหรือเราสามารถถอดถังไปเติมได้ครับนี่ยก โอเคโดยที่ตรงนี้นะครับผมเขียนไว้ว่าปริมาณสูงสุดนะไม่เกิน16ลิตรนะครับเพราะว่าพิกัดสูงสุดของลำนี้20 ลิตรเนี่ยมันบินได้สบายแต่เพื่อเป็นการถนอมอุปกรณ์ต่างๆมอเตอร์ speed และระบบต่างๆแนะนำว่า 15-16 ลิตรเนี่ยกำลังพอดีโดยที่เราจะต้องคำนวณว่าบินไปบินกลับบินไปบินกลับเนี่ย มันสูงสุดแต่มันใช้กี่ลิตรนะครับ มา วิธีการไล่อากาศคือเราสามารถที่จะใช้ระบบไล่อากาศอัตโนมัติได้โดยการกดปุ่มสีแดงนี้ค้างไว้ครับจนกว่าได้ยินเสียงแป๊ก โอเคปล่อยครับเขาจะพยายามไล่อากาศอัตโนมัติ
มาไปได้อยู่ใช่ไหม
Trapped air cleared.
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ บินขึ้น
ไหน แค่นี้ยัง
วันนี้ก็ได้ทดลองตัว T20 ครับ ใช้งานไม่ยากครับ ใช้งานง่าย ก็พอใจครับ ในการบินก็ปลอดภัยครับ แล้วก็ปลอดภัยเรื่องสารเคมีกับตัวเราด้วยครับ ที่เลือกซื้อโดรนก็เพราะมาใช้ในงานของตัวเองด้วยครับ แล้วก็รับจ้างนิดๆหน่อยๆครับ เมื่อก่อนต้องใช้สายลากอะไรเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็มีโดรนก็สบายขึ้นครับ ตอนนี้ก็รับจ้างอยู่ที่ตำบลทับกฤชครับอำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0902694008 ครับ ชื่อไม้ครับ